ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย
บ่ายๆแบบนี้นะครับเราจะได้รู้ว่ารสชาติอาหารที่มันอร่อยอร่อยมันต้องเป็นรสชาติแบบใด
โอ้โหแล้วรายการเราตอนนี้เป็นเหมือนลายแทงนะ
อ่า อ่า
เวลาใครจะไปปุ๊บเหมือนจะเฮ้ยปักหมุดที่ไหนดีเวลาไปจังหวัดนี้ต้องกิน
อ่า อ่า
คุณรู้
ที่ไหน
ตั้งเกณฑ์ตั้งเกณฑ์รู้ครับว่า
คุณรู้ไหมเวลาพวกคุณพูดอย่างนี้กันเนี่ยที่พูดอย่างนี้กันเนี่ย
ครับ
นั่นคือเหตุผลเดียวที่เราต้องทำรายการให้มีคุณภาพที่สุดนั่นคือเหตุผลเดียวนะฮะที่ผมไม่รับตังค์
ครับ ครับ
ผมไม่เคยรับตังค์ร้านอาหารร้านใดเลยหรือใครเลยสักคนเดียวที่มาออกรายการผม
ฮะ
ถ้าคิดว่าถ้าบอกว่าเอ้ยนี่เสียร้านนี้เนี่ยเสียสองหมื่นไปเอาของต่อยจับได้เลย
จับเอาตำรวจจับได้เลยฮะสองหมื่นอะไรเงี้ยไม่มีทางผมไม่คิดตังค์เลยสักสลึงเดียว
จับ
ไม่ต้อง
เพราะว่าผมต้องการปักหมุดเอง
ใช่
ครับ
ผมต้องมีอำนาจในการเลือกว่าอร่อยไม่อร่อยอย่างที่คุณอ้อพูดเพราะว่าคนเขาเชื่อเรา
ครับ ครับ
ครับ
นะ
เมื่อคุณเชื่อผมผมต้องทำในสิ่งที่คุณเชื่อ
ครับ
ผมจึงไม่รับเงินใคร ทั้งทั้งที่อยากได้เงินเขา
ไม่อยากได้
ไม่ได้เราต้องยึดมั่นใน
ฮะ
ไม่เอา
อุดมการณ์เรา
เขาให้สองหมื่น
ไม่เอา
ไม่เอา
ห้าหมื่น
ไม่เอาเฮ้ยน้อยไป
โอเค ช่วงช่วงนี้ช่วง
ช่วงนี้ช็อตช่วงนี้ช็อต
ช่วงนี้ผมร้อนช่วงนี้ผมช็อต
โอ้โหเนี่ยน่าเกลียด
ห้าหมื่น
ร้อน
มากเลยไม่เอา
เอาแล้วว่าดูดิ เสีย
แสนหนึ่ง
ไม่เอา
ไม่ครับ
นี่นี่คุณดูคุณดู
เห็นไหมมั่นคงมั่นคง
โอ้โหนี่หนักแน่น
คุณหน้าดูหน้าเด็ดเดียว
มาลองดู
สองแสน
น้อยไป
โอ้ย
ล้านหนึ่ง
คิดนิดนึง
เอางี้สุดท้ายแล้วผมขี้เกียจทะเลาะกับเฮีย
อ่ะ โอเค
สองล้าน
ปะโถไปตั้งแต่ล้านห้าแล้ว
เราไม่มีเราไม่เอาจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นใครไปบอกว่าออกรายการผมแล้วเสียตังค์เอาตำรวจจับได้เลยนะครับ
ไม่เอา ครับ
อืมมา
เชิญครับ
จับ
บอกจดหมายดีกว่า
ครับ
นะ
สวัสดีครับคุณคุณพิธีกรทั้งสี่
สวัสดี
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 ครับ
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 ผมไตร่ตรองอยู่นานกว่าจะเขียนมา
ครับ
อ๋อ
เรื่องของผมไม่ทราบว่าเป็นคำสาปหรือว่าอาถรรพ์กันแน่
โอ้โห
อ้าวตายแล้ว
ผมมีหลานชายหนึ่งคนครับ
ครับ
อ๋อ
ชื่อว่าตีน้อย
อ๋อตีน้อย
ไอ้ตีน้อย
อายุ
อืม
ไอ้ตี
สามขวบแล้วแกยังพูดไม่ได้
อ๋อน่าสงสาร
อ๋อเหรอ
พ่อกับแม่ก็กลุ้มมาก
อืม
มาเดือนก่อนอยู่ดีๆตีน้อยก็เรียกคุณปู่
เฮ้ย
เฮ้ยชัด
รุ่งขึ้น คุณปู่ก็จากโลกนี้ไป
อุ้ย ไม่ดี
ตอนนั้นทุกคนในบ้านก็ยังยังไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ
หลังจากงานศพคุณปู่ตีน้อยก็ไม่พูดอะไรอีกเลย
อืม
ครับเงียบ
โอ้น่าสงสาร
มาเมื่ออาทิตย์ก่อนน้าสาวมาที่บ้าน
ครับ
อืมอืม
ครับ
ตีน้อยมองหน้ามองหน้าน้าตาไม่กระพริบเลย
อืมอืม
แล้วก็เรียก น้า
เออ
น้า
เออ
อืม
ตกเย็นน้าสาวโดนรถชนตาย
โอ
อืม้
ยตายตาย
อืม
ไม่น่าละ
มาเมื่อวาน
ครับ
เฮียซื้อของเล่นมาให้ตีน้อยดีใจมาก
อืม
เฮียคือพี่ชายของผม
อ่าอ่า
อืม
ซื้อของเล่นมาให้ตีน้อยก็เรียก พ่อ พ่อ
เอา
พี่ชายผม เครียดมาก
อ่า
พี่ชายผมก็เรียกทุกคนมาสั่งเสียในบ้าน
เรียกมา
โอ้แย่ละ
พอเช้าขึ้นมา
อืม
ได้ยินเสียงเอะอะกระลั่นบ้านเลย
อืม
ปรากฏว่า
เรียบร้อยอืม
คนขับรถตาย
อ้าว อ๋อ
ตีน้อยเฉลยความจริง
ค่ะตีได้มันก็เฉลยความจริง
ตีน้อยเฉลยความจริงว่าใครเป็นพ่อ
อ่า
คนขับรถเป็นพ่อนี่เอง
ตายแล้ว
ผมก็เลยอยากจะเขียนมาบอกว่าของเขาแรงจริงๆครับ
เออ ของเขาแรงไอ้โง่ยังจะของเขาแรงอยู่อีกปะโท
แล้วจะไป แล้วถามว่าจะไปจังหวัดเพชรบุรีจะกินอะไรถือว่าไม่ผิด
อ๋อ
อ๋อ
ไปเพชรบุรีนี่พูดตรงๆนะเพชรเนี่ยถือว่าเป็น เป็นจังหวัดที่สมชื่อกับคำว่าเพชร
คนเด็ดคนเด็ด
ไม่ไม่แล้วสมสมชื่อคำว่าเพชร
คนเมืองเพชร
ครับ
ของหวานก็อร่อย
อร่อยมาก
ถูกต้องของหวาน
ของคาวก็ยอดเยี่ยม
ครับ
ครับของฝากก็ยอดเยี่ยม
บอกได้เลยว่า
ใช่
ของหวานเนี่ยนะเป็นเหมือนอัญมณีเป็นเหมือนเพชรสำหรับเมืองนั้นเลย
ถูกต้อง
ครับ
แล้วเป็นเหมือนหลักชัยประเทศไทยเ
ถูกต้อง
ครับ
พราะว่าถ้าเกิดน้ำตาลปี๊บ
โอ้เครื่องปรุงกำลังจะพูด
โอ้โหก็ต้องต้อง
คือ
เครื่องปรุง
ไม่ได้จากเมืองเพชรผมว่าเมืองเพชรนี่ถ้าเกิดใครเอาระเบิดไปถล่มประเทศไทยตายทั้งประเทศเลย
เพชรบุรี
อ่า
ไม่มีน้ำตาล
หมด
ไม่มีตาลกิน
ปี๊บกินเออเออ
หมดไม่มีน้ำตาลกิน
บอกเลยว่าน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลสดน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลจาก
อืม โอ้โห
ปีอ่า
ต้นตาลเนี่ยโอ้โห
อืม
โอเค
เยอะมาก
อืม
นะครับ
แต่ถ้าเกิดไปจังหวัดเพชรบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่า
ถือว่า
ถือว่าผิด
ผิด
ร้านพวงเพชรจังหวัดเพชรบุรีครับเข้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับเราตรงเข้าไปนะครับจะเห็นเขาวังเนี่ยอยู่ขวามือให้กลับรถแล้ววิ่งผ่านธนาคารกรุงไทยพอผ่านธนาคารอาคารสงเคราะห์มาก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยข้างธนาคารจะเห็นร้านทันทีครับ ไปจังหวัดเพชรบุรีถ้าไม่กินปลาดุกทะเลผัดฉ่าที่ร้านพวงเพชรถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้วสามสิบสองปีเริ่มต้นจากคุณพ่อคุณแม่เป็นชาวประมงออกทะเลหาปลาหาปูม้าทุกวันครับแต่รายได้ไม่พอเลี้ยงครอบครัวก็เลยเดินทางเข้าเมืองเพชรหวังว่าจะมาหาทุนเนี่ยไปทำปูต่อและคิดไปคิดมาขายอาหารเลยดีกว่าเพราะครอบครัวเนี่ยก็เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วก็เลยเริ่มทำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ปัจจุบันคุณแม่ยังคงเป็นผู้ที่ปรุงอาหารส่วนคุณพ่อเนี่ยก็ยังคงเป็นผู้ที่ไปจ่ายตลาดอยู่เป็นประจำครับลูกๆเนี่ยก็ช่วยกันบริหารร้านครับ ถ้ามาจังหวัดเพชรบุรีไม่กินปลาดุกทะเลผัดฉ่าที่ร้านพวงเพชรถือว่าผิด วิธีทำครับ ตั้งกระทะด้วยไฟร้อนจัดนะครับจากนั้นใส่น้ำมันปรุงรสด้วยพริกกระเทียมน้ำปลาน้ำตาลจากนั้นใส่ปลาดุกทะเลลงไปตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็รอจนน้ำแห้งเลยนะครับใช้เวลาเนี่ยประมาณสิบนาทีจากนั้นเราเบาไฟครับแล้วก็ใส่ใบกระเพราก็เป็นอันเสร็จเคล็ดลับครับ ปลาดุกทะเลต้องสด ต้องมาถึงที่ร้านแบบเป็นๆเท่านั้น เวลาผัดเนี่ยไฟต้องถึงกระทะเนี่ยต้องร้อนจัด ห้ามคนนะครับเพราะมันจะทำให้คาว ใช้พริกกะเหรี่ยงครับเพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่ามันจะเผ็ดฉ่าหมายถึงว่าเผ็ดที่ลิ้นเลยอ่ะไม่ใช่เผ็ดที่ตรงบริเวณปาก ปลาดุกทะเลผัดฉ่านะครับจานละสองร้อยห้าสิบบาท ร้านพวงเพชรจังหวัดเพชรบุรีเปิด สิบโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มครับวันนี้เสิร์ฟมาที่สตูดิโอของเราเลยครับ
นี
นี่เลย่นะฮะ วันนี้เนี่ยเวลาที่เขาทำมาเนี่ยน้ำมันเนี่ยนะผม
ครับ
เผ็ดมาก
นั่นให้ดูซะก่อนว่ารสชาติ อืม
เผ็ด
จิบจิบแค่นี้บอกเผ็ดมาก
เผ็ดมากผมไปกินที่ร้านแล้วมากินที่นี่ยังแบบ
นี่ก็เผ็ดไม่ได้แกล้ง
นี่
acting นะเผ็ดจริง
เผ็ด
เหรอ
เผ็ดจริงๆ
จริงๆมัน
เฮ้ยสงสัย
มันเผ็ดแล้วมันร้อนร้อน
ใช่ใช่
สงสัยลิ้นเราปกติเออผิดปกติอ่ะ
ลิ้นเลยครับ
ตั้งแต่สมัยที่
อยู่ปารีส
อยู่ปารีส
อืมกิน
เราก็
กินปลาดุกผัดเผ็ด
คือคุณต้องเข้าใจตอนที่ผมอยู่ปารีสกันเนี่ย
ครับ
มันมีการปลูกพริกกะเหรี่ยงกันที่นั่น
ใช่แล้ว
ผมก็ได้กินพริกกะเหรี่ยงกันจากที่นั่นมาจน
ทราบว่ามีเฉพาะปาปริก้านะ
อร่อยมากๆครับท่านผู้ชมครับ
โอ้แต่เผ็ดจริงๆ
นี่เป็น
นี่นะแต่
อ่ะไม่ได้
แบบนี้
ต้องกินกับข้าว
แกล้ง
อันนี้ให้คุณผู้ชมเห็นนะครับอันนี้เป็นคำที่แบบผมว่ามันกลมกล่อมสำหรับผมคือ
ต้องกินกับข้าวต้องกินกับข้าว นี่ผมไม่ชอบตรงนี้มากหัวมัน
มีข้าวเข้ามาช่วยตัวเนี่ยฮะตัวปลาดุกแบบนี้ปลาดุกทะเลผัดฉ่าเนี่ยฮะ
ตัวความเผ็ด อ่า
นี่ผมชอบหัวมัน
โอ้หอมจริงๆแม่เจ้า
ผมต้องกินหัวมันอย่างนี้นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้
โอ้เผ็ด พยายามกินปลาสักหนึ่งคำ
แล้ว ผมก็ต้องใส่นี่ด้วย ใส่นี่เข้าไป
เผ็ด confirm ใครชอบใครชอบเผ็ดไปเลยครับ
โอ้ นี่ผมต้องผมต้องใส่แบบครบสูตรครบรสอย่างนี้เนี่ย
ได้
โอ้โห
กำลัง
เอาหน่อยนึง
เดี๋ยว
ทำไมครับ
คุณผู้ชมดูดิมี ผักมีพริกโอ้โห
เราพี่ต่อยไม่เผ็ดหรอก
รสชาติกลมกล่อม
อืม
ใช่
อร่อยแต่มันเผ็ด
อืม
รสชาติดีมาก
มันร้อนนะฮะ
ดูดิเหงื่อไหลแล้วอะกินไปคำเดียวอะ เผ็ดจริงๆ
เหงื่อไหลใครย้อยเด็กๆ
<laughs> ดูหน้ามันเผ็ดไปเลย
ถือว่าอร่อยมากๆมันเป็นอะไรที่คุณชอบไหม
ชอบครับ
อืม
ปลาดุกทะเลผัดเผ็ด ปลาดุกทำไมมันถึงไปอยู่ในทะเล
ครับ
เพราะว่ามันมันมันทะเลมันกว้างไงแล้วมันสามารถมีพื้นที่อยู่ได้เยอะเพราะว่ามันยิ่งอยู่นานอายุเยอะด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ครับ
อยู่นะ อ๋อ
เออเดี๋ยวเผ็ดเผ็ดแล้วผลมันไม่เข้ากันเลยเอาใหม่ไหม
เดี๋ยวก่อน ปลาดุก หมายถึงปลาดุกในน้ำจืดเนี่ยมันมันอยู่แล้วมันไม่พอใจมาอยู่ทะเล
ไม่ปลาดุกเนี่ยเวลาปลาดุกเนี่ยเวลาไปอยู่ในทะเลทะเลมันกว้างไง
อืมอืมอืม อืม อืม
อืม
มันก็อยู่ได้นานคือว่ายไปว่ายมามันก็พื้นที่มันเยอะไงเหมือนบ้านหลังใหญ่แล้วมันก็มีอายุยาวแก่ด้วย
เอ๊ะวันหลังพี่จะสอนให้ตอบ
เอาถามที่ทำไมไม่ดูแก่
ทำไมเป็นตุ๊กแก
ทำไมปลาดุกแก
เอามันมีหนวดนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ไปตรงนู้นไป
เออ
ไปนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขออนุญาตนิดเดียว
ก็เขาหลังก็ตอบเออ
ไปเรียนต่อที่โปรตุเกส แล้วก็กลับมา
เออ
อย่าลืมนะฮะถ้าไปเพชรบุรีอย่าลืมร้านนี้เด็ดขาดนะครับ
โอ้ร้านนี้อร่อย
ครับ
รับรองว่าท่านจะไม่มี
พวงเพชร
แซ่บ
ความว่าผิดหวังเลยนะครับร้านพวงเพชร
ทำไมปลาดุกมันถึงตัวใหญ่ครับอ่า
ไปไปด้วยกันเลยไปไปด้วยกันเลยพักตรงนี้สักครู่ฮะพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อน
หัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการ
ปลาดุกกินแต่ปลาดุกกินแต่ปลาดุกทะเลนะครับ
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ากินปลาดุกน้ำจืดไม่ได้
เพราะ
ทำไมอ่ะ
ตกใจ
ทำไมอ่ะ
ปลาดุกอุ้ย
แหม
มาดูว่า มาดูว่ามันเจอกันปั๊บ
อุ้ย
อุ้ย พักสักครู่เดียวครับ น้ำชุบแห้งสตอเผา
ไม่ยากอาจารย์อ๋ออาจารย์
รสชาติเป็นไงครับช่วย
รสชาติเค็มนำ
อืม
แล้วก็หอมปลา
อืม
สำหรับผมรับได้สองรสที่ชัดเจนที่สุด
อืม
ข้อดีก็คือว่าสามารถจะโรยข้าวรับประทานได้
ใช่
ราดข้าวได้เลย
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
มากกว่าครับผม
Hello YouTube
ฮะ
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดน
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
มาเลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน